โอเค Good morning เจอกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับในคาบที่ 2 เวลา we start เราเริ่มในเวลา 11 to 11:40 จนถึงเวลา 11:40 นะคะ ในคาบเรียนวิชาภาษาอังกฤษ English subject with teacher ปภาวีกับคุณครูวันนี้นะคะ Okay, and today in the morning at the first time ครั้งแรกที่เราเรียนตอนเช้า at 9 o'clock we learn about how to write A ถึง I นะคะ And now I will teach you how to write letters ตัวอักษร K จนถึงตัวอักษร Z นะคะ And then we learn together, okay? Letter K จนถึง letter K จนถึง Z นะคะ
ต่อไปค่ะ จากตัว K จนถึงตัว Z หรือตัว C นะคะ ตัว K ค่ะ ตัว K พิมพ์ใหญ่นะคะ ตัว K พิมพ์เล็กค่ะ
คุณครูครับเขียนเลยไหมอ่ะ
ให้ขึ้นบรรทัดนะคะ
ยังครับ ยังไม่ต้องเขียน
ต่อไป L ค่ะ
นะคะ
L พิมพ์เล็กค่ะ เส้นตรงค่ะ โค้งนิดนึงนะคะ M ค่ะ N ค่ะ จากบนลงล่าง จากล่างบน N ค่ะ ง่ายสุดคือตัว O นะคะ เหมือนเลข0นะคะ ตัว P นะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ จากบนลงล่าง P พิมพ์เล็กหางลงข้างล่างนะคะ ต่อไป Q ค่ะ บนตัว O เลย เจอจุดกึ่งกลางลากลงมานะคะ A พิมพ์ Q พิมพ์เล็กค่ะ เหมือนตัว A เลย ดึงขึ้นไปนิดหนึ่งนะคะ R ค่ะ S ค่ะ T ค่ะ เส้นตรงค่ะ ขีดบนค่ะ ครึ่งบรรทัดม้วนหางนิดนึงนะคะ U ค่ะ เลยจุดกึ่งกลางม้วนลงนิดนึงนะคะ U พิมพ์เล็กค่ะ โค้งนะคะ เส้นโค้งนะคะ ดูตัว V นะคะ คล้ายตัว A แต่กลับหัวนะคะ W ค่ะ ลากขึ้นนะคะ จนถึงบนสุดเลย X ค่ะ X ต่อไปค่ะ ตัวที่นักเรียนเขียนผิดเยอะที่สุดเลยก็คือตัว Y นะคะ ครึ่งบรรทัดบนนะคะ คล้ายๆตัว V ค่ะ แล้วก็ลากหางลงมา ตัว Y พิมพ์เล็กค่ะ แล้วก็ลากลงมานะคะ แล้วก็ Z ค่ะ หรือ C
ได้แล้วนะคะ การเขียนตัวอักษรนะคะK จนถึง Z นะคะ ได้ไหมคะ เขียนได้ไหมเดี๋ยวคุณครูส่งวิดีโอไปแล้วนะคะ คุณครูส่งวิดีโอย้อนหลังไปแล้ว นักเรียนสามารถไปดูได้ในไลน์นะคะ ใครมองไม่ทัน ใครดูไม่ทันก็สามารถไปดูซ้ำได้ในไลน์นะคะ ว่าเขียนยังไงแล้วก็ตอนเช้า คุณครูได้ให้คำศัพท์ไปแล้วนะคะคุณครูให้คำศัพท์เรื่องอะไรในตอนเช้า มีคำศัพท์ไม่กี่ตัวเองที่เราให้ไปตอนเช้าก็คือคำดังต่อไปนี้นะคะที่คุณครูให้ไปฝึกอ่านมีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า C A T ใช่ไหมคะ C A T C A T cat C A T เสียง C ก็คือเสียงคอควาย A T เสียง at K at cat R R คือเสียงรอเรือ R at rat B เสียงบอยไม้ C เสียงเบอร์ A T เสียงอะไรคะ รัตนวดี A T เสียงอะไรลูก A T เสียงอะไรคะก้องเกียรติ A T เสียง at เบอร์ at อ่านว่าอะไรครับก้องเกียรติครับณัฐพัฒน์อ่านคุณครูให้คุณครูฟังหน่อยเบอร์ at ก้องเกียรติได้ยินไหมรัตนวดีเบอร์ at อ่านว่าไงคะ
เป็ดค่ะ
Bat very good ต่อไป F คือเสียงอะไรรัตนวดีกลุ่มของรัตนวดี F คือเสียงอะไรคะ เสียง f f at
ฟอฟันค่ะ
For fun for at อ่านว่า for at ทอ อ่านว่าไง
แฟบแฟบ
Very good แล้วก็จะโซตัว B B B คือเสียงอะไร B คือเสียงอะไร
ไป
ณัฐพัฒน์ณัฐพัฒน์ณัฐพัฒน์ตอบคุณครูหน่อยครับ
ค่ะ
B คือบอบอ
ณัฐพัฒน์ B คือเสียงอะไรคะ เสียงเบิร์ดหรือเสียงบอใบไม้นะคะ ตัว I สระอะไร สระอะไร I สระ I เบอร์ I bike แล้วก็ตัวนี้อ่านว่า H ก็คือเสียงเฮอหรืออนงู her at hat hat for at fat อ้าว ดูอีกทีหนึ่งตัวอักษรตัวใหญ่ ๆ เลย ทีนี้ฝึกอ่านด้วยกันค่ะ H A T อ่านว่าอะไรคะ ใครอ่านได้อ่านเลย เปิดไมโครโฟนอ่านเลย H A T อ่านว่า
Cat hat
H ก็คือนงู hat very good B A T b at
Bat
bat F A T f at
Bat
fat C A T c at
Cat
hat R A T R คือตัวอะไร R คือตัวรอเรือหรือเสียงเรอ
รอเรือฮานคือตัวรอเรือ
เรอ at เรอ at rat very good ทีนี้เรามาดูความหมาย
แรก แรก
hat แปลว่าอะไรนะคะ ตอนเช้า you put in your head หมวก
หมวก
B A T อ่านว่า bat แปลว่า
แม่
ข้างข้าว ข้างข้าว
ค้างคาว F A T อ่านว่า
ข้าวค่ะ
fat แปลว่า
อ้วน
หมวก
อ้วน C A T cat
อ้วน แมว
แมว
แมว R A T rat แปลว่า
แรด
หนู
ค้างคาว
หนูค่ะ ทีนี้มาดู อันนี้คือรูปของอะไรคะ What is this?
Cat
แมวครับ
It is a
cat
cat ฉะนั้นเอาคำว่า
cat แมว
C A T cat มาใส่ไว้ตรงไหน ในช่องสี่เหลี่ยม
ตรงค่ะ
ในช่องสี่เหลี่ยม ต่อไป picture number two what is this?
หมวก
It is a
หมวกครับ
หมวกครับหมวกภาษาอังกฤษว่าไงครับ
หมวก
Hat
ฮะ
Hat A T hat
Hat H A T hat แปลว่า
A
หมวก
ไว้
What is this?
ว่า
What is this?
ไม่ก็
What is this?
วัดฮะหมวก
ไม่ใช่ Under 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 the hat ใต้รูปหมวกค่ะ What is this?
เอ
มีหูสองหู มีหนวด แล้วก็มีหางยาวๆ What is this?
แรด
Rat rat หรือ bat คะ Rat หรือ bat? What is this?
แรด
Rat.
It's a rat. Very good. And under the rat, what is this?
อ้วน
แบก
หากินตอนกลางคืนคืออะไรคะ
แบก
Bat. And the last one แมวมันเป็นยังไง
แบก
แมวมันเป็นยังไงลูก
อ้วน
อ้วน
อ้วนอ้วนว่าไงคะ
แรด
Fat. Very good. Okay. อีกรอบหนึ่งค่ะ It is a
Cat.
Cat.
cat. It is a
T R
Cat.
cat.
แม่
It is a
แรกเล็ก
rat. It is a
แม่
แบก
bat. It is a
น่ะ แรก
fat อะไร Fat
แฟ
fat cat.
แฟ
แมวที่ตัวอ้วน โอเค ได้ไหมคะทำได้ไหมคะ ตรงนี้ใครทำแล้วไปเปิดดูใหม่อีกรอบนึง
เอ้ย
ให้เข้าใจซ้ำอีกรอบนึงนะคะทำแล้วก็ไป
ทำแล้วครับ
คุณครูได้ยินขึ้นไหมครู
ฝึกอ่านด้วย อ่านให้เป็นด้วยนะคะโอเค
ตามแล้วครับ น้องวอก
ต่อไปมาดูนี่คือตัวอักษรตัวอะไรเอ่ย
Hat.
นี่คือตัวอักษรตัวอะไรคะ What is this? What is this letter? เมื่อกี้ครูสอนไปแล้ว ตัวอักษรอะไรคะ
C
G.
ตัว G very good. G ก็คือเสียงเกอเกอก็คือกอไก่นะคะ
C
โอเค ต่อไป ตัว G มีตัวอักษรอะไรบ้างเอ่ย มีตัว G คือคำว่าอะไรบ้าง G O
Go go
G O ตัว G ก็คือตัวอะไรคุณครูบอกเมื่อกี้ ตัว G คือตัวอะไรคะนักเรียนคะ
Go Go
ตัว G คือตัวอักษรอะไรคะ
Go
ตัว G ก็คือตัวอักษรกอไก่
กอไก่ กอไก่
G O G O go go แปลว่าอะไร
โอ
G O go
ไป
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 อ่ะพูดตามคุณครูค่ะ G O
G O
G กอไก่
G O
G O ไก่
กอไก่
O สระโอ
โอตระโอ
โอดาว
G O อ่านว่า
G O
อัน
O
Go แปลว่าไปนะคะ
O
เอาต่อไปคุณครูบอกตัว I ตัวนี้เป็นสระอีค่ะ ตัว I ตัวนี้เป็นสระอี ตัว F ก็คือ for fun
นิ่งแต่ว่า
G กอไก่ I สระอี F for fun ตัวที่สองอ่านว่าไงคะ G I F T อ่านว่า
จิบ
ก็
จิบ
กออี for
กิบกิบ
gift very good. G I F T กออี for gift gift แปลว่า ของขวัญ ต่อไป
ฟอฟัน
G กอไก่ I R สระเออ L ลอลิงกอเออลอ
ไออาร์ เกิน
girl G I R L girl พูดตามค่ะ
เกิล
G I R L
GIRL เกย
Girl
เลย
Girl.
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 เด็กผู้หญิงนะคะเอาต่อไป G R A P E S grapes
เครปเครป
grapes แปลว่าอะไรลูก แปลว่าอะไร grapes องุ่น
เกิด
ต่อไปอันที่ห้าเลย
อะอุ่นครับ
คุณครูจะชมเด็กๆที่ตั้งใจเรียนว่า good
โกด
good
โกด
รถ
good
รถ
good
Good.
G กอไก่
Good.
double O สระอุ D ดอเด็กกออุดอ good good
กูด
good
กูด
เอาอ่านตามคุณครูค่ะ G O go
G O go.
โก
G I F T gift
G I F G gift.
G I R L girl
Girl.
I L girl.
girl G I R L
G I
Girl.
เอาพูดตามคุณครูด้วยนะคะ สะกด ด้วยค่ะ
G I R L girl.
spell ด้วยค่ะ G I R L girl
I L
G I R L girl. Girl นั่นคือ
girl girl <laughs> ไม่เป็นไรพยายามหลาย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 เที่ยวก็จะเป็นเอง
Girl แม่ง
G R A P E S
เฮ
G
G
R A
R A
A
P E S grapes
P
P S girl.
Grapes องุ่น
E S
อุ่นครับ
องุ่น
Good ดีมาก
อุ่น Good.
มึงก็ว่าหนังล่างตรงมึงไม่ต้องนอน
Good.
ฉะนั้นนักเรียนทุกคนก็เป็น a good student เด็ก นักเรียนทั้งหมดเลย You are the good student นักเรียนเป็นเด็กที่ดีนะคะ โอเคทีนี้ประโยคนี้อ่านให้คุณครูฟังนะคะเอาพูดข้อที่หนึ่งค่ะ
อ่ะ
อ่านตามค่ะ I am a girl
บ้านนี่นึง
ง่ายหนังไอ้หนัง
อ่านตามคุณครูค่ะ I am a girl
I am a girl.
ฉัน เป็นเด็กผู้หญิง
I am a girl.
Very good. I am a boy.
I am a boy.
I
ทีนี้เด็กผู้หญิงต้องบอกว่า
am boy.
I am a girl เด็กผู้ชายต้องบอกว่า I am a boy เอาก้องเกียน I am a girl หรือ I am a boy?
I am a boy.
Very good. ณัฐพัฒน์ I am a girl หรือ I am a boy?
A boy.
I am a boy. ธนเพชร I am a girl หรือ I am a boy?
I am a boy.
I am a boy. Very good. รัตนวดี
ก็มึง ผู้ใจไอ้ไม่ได้
I am a girl หรือ I am a boy รัตนวดี
ไอ้ไม่ได้ก็มึง
มันตอบไปแล้ว
ไอ้ไม่ได้
รัตนวดี I am a girl หรือ
I am
I am a boy ณัฐพัฒน์ I am a girl หรือ I am a boy?
I am a boy เปิดไมโครโฟนด้วยณัฐพัฒน์ครับ
I am a boy.
Very good. พิริยากร พิริยากร I am a girl หรือ I am a boy?
I am a boy ครับ
Very good. อ่ะต่อไป อ่ะใครจะพูดอีกบ้าง I am a girl หรือ I am a boy บอกคุณครูหน่อยรัตนวดี I am a girl หรือ I am a boy?
I am a boy ค่ะ
อะไรอ่ะ You are the boy เหรอจะเป็นเด็กผู้ชายเหรอ One more time อีกรอบนึงค่ะ สามสาวนั้น I am a girl หรือ I am a boy?
I am a girl ค่ะ
รัตนวดี Are you a boy or are you a girl? I am a girl หรือ I am a boy?
I am a girl ค่ะ
Very good. ฉะนั้น good แปลว่าอะไรครับ good แปลว่าอะไร good แปลว่าอะไรพิริยากรเมื่อกี้เขาบอกว่า
Good แปลว่า
good good แปลว่าอะไร good แปลว่าอะไร
เยี่ยมครับ
เยี่ยมเยี่ยมเก่งมากเลยก้องเกียรติ I am a girl หรือ I am a boy?
But I am a boy.
I am a boy ฉะนั้นครูเพื่อนเพื่อนบอกก้องเกียรติว่าก้องเกียรติเป็นยังไง ยกมือออกมาเลยแล้วพูดว่าไง
เยี่ยมครับ
Good
I am.
good เอาใหม่ one more time one two three
Good.
ยกมือให้เพื่อนด้วย good ยกมือให้ตัวเองทุกคนเลย
Good.
I am good.
I am good.
I am good ฉันเป็นเด็กที่เป็นยังไง เก่งจังเลยนะคะ โอเคอ้าวต่อไป ประโยคที่สามค่ะ ประโยคที่สาม I go to school.
I go to school.
School school แปลว่าอะไรคะ ไปไหน ฉันไปไหน ฉันไปโรงเรียน
โรงเรียน
One more time. I go to school.
I go to school.
I go to school.
I จะฉัน
I go to school.
ไปตะกูโรงเรียน ตะกู
ฉันไปโรงเรียน ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ
เรียน
I am good.
I am good ครับ
I am good.
I am good.
ฉันเป็นยัง ไง
I am good.
ฉันเป็นยังไง I am good.
I am good.
ดีมากครับ
ฉันเป็นเด็กดี ฉันตั้งใจเรียนก็คือ I am good.
ฉัน เป็นเด็ก ดี
I am a good student. โอเค
ฉันเป็นเด็กฉันก็ไปเรียน
วันนี้นะคะอันนี้ก็คืออ่านให้ผู้ปกครองฟัง อ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ ใครยังอ่านไม่ได้ก็ไปฝึกอ่าน เอา one more time. Listen to the teacher ฟังคุณครูนะคะ G O go ไป
เดียว
G I F T gift ของขวัญ
กิบ
G I R L girl เด็กผู้หญิง
กิบ
G R A P E S grapes องุ่น G O O D good ดีอ่ะอ่านให้ผู้ปกครองฟังข้อที่หนึ่ง
จี เกิล
listen ฟังนะคะ ยังไม่ต้องพูดนะคะ
เกร เกรอาวุธ
Just listen just listen ฟังก่อนค่ะ I am a girl.
I am a girl.
Listen.
I am a boy.
With my
I am a boy. Number three, I go to school. I go to school. And the last one ข้อสุดท้ายค่ะ I am good. I am good.
กุ๊ก
อ่านให้ผู้ปกครองฟังให้ผู้ปกครองเซ็นชื่อมาให้ด้วยนะคะ โอเค อ่านนักเรียนป.3 ปิดไมโครโฟนค่ะ Everyone turn off the microphone. Turn off the microphone แปลว่าปิดไมโครโฟนค่ะ Everyone ทุกคนแบบนี้เลยค่ะ โอเค good. โอเค ต่อไป เดี๋ยวก่อนที่จะกลับไปฝึกอ่านคุณครูขออนุญาตเช็คชื่ออีกรอบนึงนะคะ เนื่องจากว่าการเช็คชื่อนั้นมีความสำคัญกับเรานะคะ แล้วก็กับคุณครูแล้วก็ด้วยแล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเรานั้นไม่สามารถติดต่อสื่อสารกันโรงเรียนไม่สามารถเปิดได้ปกตินะคะ ฉะนั้นเด็กๆจะต้อง เด็กๆมองเห็นจอคุณครูไหมคะ เด็กๆมองเห็นจอคุณครูไหมคะ
เห็นครับ
ค่ะตอนนี้เห็นแล้วมอง
เห็นครับ
เห็นครับ
เห็นชื่อตัวเองไหม
เห็นครับ
มองเห็นชื่อตัวเองไหมคะ
เห็นครับ
เห็นครับ เห็นครับ เห็นครับ
ไม่
โอเค คนไหนไม่มีชื่อบ้าง เมื่อกี้คุณครูบอกว่ามีใครบ้าง เด็กๆไปฝึกเขียนชื่อตัวเองมากันแล้วยัง ไปฝึกเขียนชื่อตัวเองกันแล้วยัง
พูดเดียวครับ
ฝึกแล้ว เขียนแม่คุณครูด้วยตอนคัดคำศัพท์นะคะ
อยู่ครับ
ตอนนี้ก็คือคัดคำศัพท์อะไรแล้วเอ่ย คัดคำศัพท์ไปถึงไหนแล้วคะ ตอนนี้จาก คัดตัวอักษรนะคะ จาก A จนถึง Z แล้วนะคะ ตอนนี้ เมื่อตอนเช้าคุณครูบอกว่าคัดจาก A จนถึง I เด็กคัดมาคำละ1บรรทัดนะคะ A จนถึง Z ค่ะ
ครับ
นะคะ วิธีการเขียนคำละ10เที่ยว A เขียนตัว A 10เที่ยว เช่นนักเรียนเขียนตัว A อย่างเงี้ยค่ะ A A 2 3 4 5 6 7 8
มาแล้ว เราแก้ไหน
9 10นี่เขียน A 10เที่ยว พอตัว B ก็เขียนตัว B อีก B 1เที่ยวที่1 B 2
ไปการที่มันตายก็ดีเลย
B 3 B 4แล้วก็ B 5 B 6 B 7 8 9 10เข้าใจนะคะ คัดคำละ10เที่ยวจนถึงตัว Z เลยค่ะ ลงไปในสมุดแล้วก็ถ่ายให้คุณครู แล้วก็วันจันทร์หน้านำมาส่งให้คุณครูดูด้วย มาส่งโดยตรงที่คุณครูเลยนะคะ โอเค นักเรียนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
ทุกคนเข้าใจแล้วนะคะว่าทำอะไร ส่วนฝึกอ่านไปฝึกอ่านไปก่อน แต่ว่าวันนี้งานหลักของคุณครูต้องการให้เรียนคัดตัว A จนถึงตัว Z ส่งมาให้คุณครู ส่งมาให้คุณครูดูก่อน แล้วก็ส่งสมุดอีกทีหนึ่งวันจันทร์หน้านะคะ มาส่งคุณครูแล้วก็เอาสมุดกลับไปเลยเพราะว่าต้องใช้ต่อนะคะ โอเค Thank you for happy listening today. Thank you ขอบคุณที่นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่นักเรียนอยู่จนครบเลย มีหลายคนอยู่จนครบ ขอบคุณรัตนบดีที่ไปตามเพื่อนมาเรียนด้วยนะคะ ขอบคุณรัตนบดีมีน้ำใจมากเลยให้เพื่อนเรียนด้วยสองคนเลย เรียนกันสามคนสนุกดี ฉะนั้นคนไหนที่ไม่สามารถมีอินเทอร์เน็ตก็นักเรียนเผื่อแผ่เพื่อนด้วยนะคะ โอเค would like to say thank you and goodbye กลับไปทำการบ้านนะคะ Thank you พูดคำว่า thank you, goodbye teacher. One, two, three.
Thank you.
Thank you.
Bye.
Bye teacher. Thank you. Bye bye.
Bye ค่ะ